วันนี้พี่น้องครับมาถ่ายสวนผักกาดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะสวนกิมจิผักกาดขาวบ้านเฮานะครับ ครับปลูกไปเฮ็ดกิมจิ ปลูกไปเฮ็ดสมผักเกาหลีครับ อันนี้เป็น สวนของอันหมู่บ้านเนาะครับปลูกเป็นย่อยครับช่วงหน้าหนาวจะปลูกผักกาดนั่นนะครับ อันนี้เป็นผักกาดหินครับนี่ งามครับ หัวใหญ่ ก็มีต้นหอมมีสวนหอมมีผักกาด อันนี้ก็จะเป็นผักกาด ผักกาดหินนะครับบ้านท่าอื่น เอาไปผสมกัน บรรยากาศในหมู่บ้านครับสวนในหมู่บ้านนะครับนะอันนี้เป็นหมู่บ้าน ได้พี่น้องเมืองต้นไม้ก็ จะหล่นใบแล้วครับ อากาศหนาว หนาวหลายครับพี่น้อง มาถ่ายสวน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านครับ หญิงว่ามาใส่นะครับเนาะโอ้ยบางอย่าง ใส่อย่างหลายเลย ใส่ไว้ปลูก จะเตรียมไว้ปีหน้านั้นเวียดนามเขาก็จะมาปลูกพวกนี้ หอมเลยสวนผักกาดครับ ในหมู่บ้านนะครับเนาะ เอาต้นหอม หอมผักกาดหัวไชเท้า หัวบูเออเนาะ อันนี้ต้นไม้ใหญ่ประจำหมู่บ้าน ใหญ่ที่สุดนั่นนี่คือสิประมาณ จักปีแล้วนี่ หลายร้อยร้อยปีแล้วบ่จักนี่นะเนาะ ต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้าน สวนผักกาด สวนกิมจิ อันนี้เป็นผักกาดหินครับนี่ งามครับเนาะ หัวใหญ่ ก็มีต้นหอม มีสวนหอม มีผักกาด อันนี้ก็จะเป็นผักกาด ผักกาดหินนะครับบ้านเฮาเอิ้น เอาไปผสมกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้หัวบูครับ หัวผักกาดใหญ่ ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องให้กำลังใจรับชมนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ พี่น้องเบิ่งครับ ในหมู่บ้านเกาหลี ปลูกกันในหัวผักกาดปลูกกันในเฮ็ดกิมจินะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ทุกท่านที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ